สวัสดีครับ พูดภาษากูยกวยหรือภาษาส่วยกับพี่แดงนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกพูดเกี่ยวกับคำว่าขี้อิจฉานะครับ ขี้อิจฉา ก็จะพูดว่าลือใจ ลือใจนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขึ้นต้นด้วยขี้เลยนะครับ เป็นเรื่องของขี้ขี้ต้องขออภัยพูดไม่เพราะนะครับคำว่าขี้นะครับ มันจะเกี่ยวโยงกับเกี่ยวโยงกับคำว่าขี้อิจฉานะผมก็เลยเอาคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าขี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ขี้คำว่าขี้เฉยๆก็คือกรองกรองนะครับ กรองในที่นี้ก็หมายถึงอุจจาระนั่นเองนะครับ ขี้โกหก มักทอ มักทอ ขี้เกียจ จิล จิล กระดกลิ้นนิดนึงครับ จิล จิล ขี้ตา กรองมัด กรองมัด กรองก็คือขี้นะมัดก็คือตานะครับ กรองมัด กรองมัด ขี้เหม็น กรองเฉาะ กรองเฉาะ กรองก็คือขี้เฉาะก็คือเหม็นนะครับ กรองเฉาะ กรองเฉาะ ขี้หู กรองลาตอล กรองลาตอล กรองก็คือขี้ ลาตอลก็คือหู กรองลาตอล ขี้บ่น มักจม มักจม มักก็คือ ขี้กลัว อาตูง ตูง อาตูงนะครับ ขี้อิจฉา อ่า อันนี้เป็นคำที่อยู่หน้าปกเลยนะครับ ผมใช้ในการทำแคปชั่นไตเติลของหน้าปกเลย ขี้อิจฉาก็จะพูดว่าลือใจหรือว่าลือกะฮอม ลือใจ ลือกะฮอม พูดได้ทั้งสองคำนะครับ ใช้ได้ทั้งสองคำ ขี้โม้ ขี้อวด อ่า ก็จะพูดว่ากะโป๊ะ กะโป๊ะ หรืออีกคำหนึ่งก็คืออูด อูด กะโป๊ะ อูด ขี้หมา กรองอาจอ กรองอาจอ ขี้ก็คือกรองนะครับ อาจอก็คือหมานะครับ กรองอาจอ ขี้แมว กรองแมว กรองแมว กรองก็คือขี้ แมวก็คือแมวนะครับ ทับศัพท์เลยแมว ขี้คน กรองกุย กรองกุย ขี้ก็คือกรอง คนก็คือกุย กรองกุย กรองกุยนะครับ นะครับ จบไปแล้วครับ สำหรับ ฝึกพูดภาษากูย ภาษากวย หรือภาษาส่วยกับพี่แดงนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะมีส่วนร่วม ในการเผยแพร่หรือว่าอนุรักษ์ภาษากูยนะครับ ก็สามารถ ส่งคลิปหรือว่าบทสนทนาสั้นๆนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ ภาษาดั้งเดิมของเรานะครับ ให้ยังอยู่ตลอดไปเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้จุงกะสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ